สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โมเตมายารีสอร์ทเขาใหญ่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 
เขาใหญ่มากค่ะ อยากรู้ไงว่าเขาใหญ่หรือเปล่าก็เลยต้องมาพิสูจน์กัน ตอนนี้เรากำลังสปากันอยู่สปาเท้า
สปาเท้าแต่ไม่มีปลาตอดนะคะ
ชีฟินมากค่ะตอนนี้ฟินฝุดๆเลย
ตอนนี้เรากำลังเข้า ตอนนี้เรากำลังเข้าคอร์สอาบน้ำแร่แช่น้ำลม เพราะว่าเราจะลงประกวดนางสาวศรีสยามรุ่นต่อไปค่ะ
สีสยามเขาไม่รับแล้วมั้งพี่เขาไม่รับแล้วเหรอเนาะ
ก็ไม่เกินนะ 30 ยังแจ๋วเอง ลองดูได้ลองดูได้
เกินเกินเกินอย่าเชื่อ
ไม่เกินนิดหน่อยนิดหน่อย
ฟินมาก น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ ปุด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 
อีกนิดนึงจะสุกแล้วค่ะ
อีกนิดนึงจะสุกแล้ว เนื่องจากว่าตัวดำไงก็เลยมาทำให้มันขาวๆหน่อย
ไม่ไปลงสานู้นไม่ได้เลยอะเนี่ยดูดิ
ไปดีกว่าไปดีกว่าบ๊ายบายเที่ยวไหนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกต่อบ๊ายบาย
บาย